พัฒนาก้าวไกลทั่วในท้องถิ่น ทุกชีวิตร่มเย็นสมบูรณ์ทั่วกัน นั่นคือจุดมุ่งหมายเรานั้น ท้องถิ่นไทยเจริญก้าวไกลขึ้นมา
องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ภายใต้การดำเนินงานของนายบรรหารนวรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู พนักงาน เจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ได้ดำเนินการพัฒนาตำบล ในช่วงปีงบประมาณ พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา ตามแนวทางยุทธศาสตร์การพัฒนา องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ดังนี้ ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่ จึงได้สนับสนุนส่งเสริมการฝึกอบรม เพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ แก่อปพรตำบลโก่งธนู จัดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ และเทศกาลสงกรานต์เพื่อมุ่งเน้นการป้องกัน และการให้บริการด้านการจราจรแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน พร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือ และอำนวยความสะดวกต่างๆ แก่ประชาชนที่สัญจรผ่านถนนสายลพบุรีบ้านแพรก การอบรมแผนป้องกันบรรเทาอัคคีภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยตำบลโก่งธนู เพื่อให้เกิดความตระหนักในการป้องกันและระงับอัคคีภัย การเตรียมความพร้อมกรณีเกิดอัคคีภัย การฝึกซ้อมการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง เพื่อป้องกันบรรเทาอัคคีภัย และช่วยเหลือผู้ประสบภัยตำบลโก่งธนู การมอบอุปกรณ์ดับเพลิงให้ทุกหมู่บ้าน และการประสานงานหน่วยงานต่างๆ ในการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้ง ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู มีนโยบายในการส่งเสริมด้านการศึกษาแก่เด็กเล็ก อายุระหว่าง 3-5 ปี ในการสร้างเสริมและพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานต่อไป เช่น โครงการทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ณ สวนสัตว์ดุสิต กรุงเทพ โครงการวันไหว้ครู โครงการทำบุญวันขึ้นปีใหม่ โครงการมอบอนุบัติบัณฑิตน้อย นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมกิจกรรมการพัฒนาเด็กและเยาวชน โดยจัดโครงการทัศนศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชนตำบลโก่งธนู ได้เรียนรู้นวัตกรรมจากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ณ บ้านสุขาวดี และเมืองจำลองพัทยาจังหวัดชลบุรี โครงการสารสายใหญ่ร้อยดวงใจสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นการฝึกอบรมเด็กและเยาวชน ให้ร่วมกับผู้ปกครองในการจักสาน ซึ่งถือเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลโก่งธนู กิจกรรมฝึกอาชีพทำเทียนหอมแฟนซี กิจกรรมฝึกอาชีพทำถั่วลิสงสมุนไพร กิจกรรมฝึกอาชีพร้อยลูกปัดคริสตัล โดยคณะวิทยากรจากวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดลพบุรี โครงการจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ การจัดกิจกรรมการแสดงบนเวที การสอยดาวมหาสนุก การจัดเลี้ยงอาหารกลางวันฟรี กิจกรรมการส่งเสริมสุขภาพด้วยฮูลาฮูป กิจกรรมการส่งเสริมธนาคารขยะ กิจกรรมนวดแผนไทย โดยใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโก่งธนู ด้านการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและประชาชนในการพัฒนาตำบลโก่งธนู โครงการประชาคมเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชน และแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ประจำปี 2556 เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน โดยการจัดประชาคมเพื่อรวบรวมปัญหา และความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบลโก่งธนู เพื่อมาจัดทำแผนพัฒนา 3 ปี โครงการพัฒนาศักยภาพและพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชน โดยจัดกิจกรรมอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำชุมชน ณ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนตำบลโก่งธนู และศึกษาดูงาน ณ บ้านจำรุง จังหวัดระยอง โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่พบประชาชน ร่วมกับอบต.โก่งธนู โดยท่านอานนท์ศรีรัตน์ นายอำเภอเมืองลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน วิทยาลัยเทคนิคท่าหลวง ร่วมกับอบต.โก่งธนู โดยจัดให้มีบริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้า นวดแผนไทย ซ่อมมุงลวด การอบรมฝึกอาชีพต่างๆ และกิจกรรมการแสดงของนักเรียน โรงเรียนวัดโบสถ์และโรงเรียนวัดบ้านดาบ ด้านการส่งเสริมการกีฬา นันทนาการ และการแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอล 5 คน หรือฟุตซอลยุวชน อบต.โก่งธนูครับ ครั้งที่ 7 ประจำปี 2556 โดยมีทีมอบต.ข้างเคียง และนักเรียนจากโรงเรียนภายในเขต และนักเรียนจากโรงเรียนข้างเคียง มาเข้าร่วมการแข่งขัน โครงการเพิ่มทักษะกีฬาเพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กและเยาวชนห่างไกลปัญหายาเสพติด ด้วยการจัดกิจกรรมการสอนกีฬาทุกวันหลังเลิกเรียน การส่งเสริมสนับสนุนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ณ สนามกีฬาโรงเรียนวัดข่อยกลาง โครงการอบรมให้ความรู้ การป้องกันปราบปรามอาชญากรรม และการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด งบประมาณกองทุนหลักประกันสุขภาพ สปสช. สถานีตำรวจภูธรบ้านกุ่ม ร่วมกับอบต.โก่งธนู โครงการตรวจสารเสพติดในร่างกายพระสี่วัด โครงการหนึ่งท้องถิ่นหนึ่งศูนย์บำบัด โครงการฝึกอบรมผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด การฝึกอบรมอาชีพ การทำน้ำหมักชีวภาพจากเศษผัก ผลไม้ และการปลูกมะนาวในวงบ่อซีเมนต์ เพื่อเสริมการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ผู้เข้าอบรมบำบัดยาเสพติด ด้านการส่งเสริมการพัฒนาสตรีและการส่งเสริมอาชีพ กิจกรรมการฝึกอบรมอาชีพการทำขนมไทย ได้แก่ ขนมกล้วย ขนมฟักทอง ขนมตาล ขนมใส่ไส้ การอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพองค์กรสตรี ด้านการส่งเสริมการฝึกอาชีพ การเพาะถั่วงอกในขวดพลาสติก กระสอบ และการศึกษาดูงาน การดำเนินงานของกลุ่มแม่บ้านตำบลบ้านขาม อำเภอจตุรัส จังหวัดชัยภูมิ การฝึกอบรมเพื่อเพิ่มทักษะกลุ่มอาชีพจักสาน การศึกษาดูงานกลุ่มจักสาน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี โครงการฝึกอบรมลดต้นทุนการผลิต โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงานทางการเกษตรตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและศึกษาดูงานศูนย์วิจัยข้าวจังหวัดพิษณุโลก ด้านการส่งเสริมผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส เป็นนโยบายที่สำคัญและเร่งด่วนเพื่อให้ประชาชนมีพื้นฐานชีวิตที่ดีโดยเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสให้มีการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจสติปัญญาและความอบอุ่นภายในครอบครัว รวมถึงการส่งเสริมสวัสดิการต่างๆเช่น กิจกรรมการเดินเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชการส่งเสริมการออกกำลังกายผู้สูงอายุ การจัดตั้งชมรมจักรยาน โครงการอบรมเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การใช้คุณธรรมจริยธรรม ในการพัฒนาจิตใจ การศึกษาดูงานสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาของผู้สูงอายุอบต.โก่งธนูในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โครงการเยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยเรื้อรัง โดยการมีส่วนร่วมของชุมชนตำบลโก่งธนู โครงการแก่มีค่าชรามีคุณ โดยใช้งบประมาณสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโก่งธนู โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโก่งธนู ร่วมกับอบต.โก่งธนู และโครงการอบรมผู้สูงอายุ และกิจกรรมในวันสงกรานต์ ด้านการส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น การจัดทำป้ายเผยแพร่ศาสนาศิลปะวัฒนธรรม ปราชญ์ท้องถิ่น โครงการสืบสานประเพณีแห่เทียนพรรษาตามวัดต่างๆในตำบลโก่งธนู ประกอบด้วย วัดบ้านดา วัดตะโก วัดยานเสน และวัดโบสถ์ ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมการแสดงละครลิง ในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ส่งเสริมการประกวดอาหารพื้นบ้าน แกงบอนแกงเลียงเพื่อเผยแพร่และส่งเสริมปราชญ์ท้องถิ่นด้านการทำอาหารพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไป โครงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ การรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ส่งเสริมปราชญ์ชาวบ้านด้านการจักสาน อบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ประกอบด้วยกิจกรรมการติดตั้งธงเฉลิมพระเกียรติ พิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พิธีถวายพระพรชัยมงคล การปลูกต้นไม้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โครงการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชประกอบด้วย กิจกรรมเดินขบวนเทิดพระเกียรติ พิธีถวายพระพรชัยมงคล และการรณรงค์แต่งชุดไทยร่วมเดินขบวนในงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ด้านสาธารณสุขมูลฐาน การฝึกอบรมและศึกษาดูงานการดำเนินการป้องกันโรคและระงับโรคติดต่อ ศึกษาดูงานการดำเนินงานด้านการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อณเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชลบุรี และโครงการกองทุนหลักประกันสุขภาพของหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโก่งธนูดำเนินการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนูได้แก่โครงการโก่งธนูร่วมใจสร้างเสริมอนามัยแม่และเด็กสานสายใยรักแห่งครอบครัว โครงการองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนูอาหารปลอดภัยปลอดโรค โครงการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกและมะเร็งเต้านมตำบลโก่งธนู โครงการส่งเสริมทันตสาธารณสุขในเด็กและเยาวชนตำบลโก่งธนู โครงการประสานมือประสานใจป้องกันภัยโรคไข้เลือดออก โครงการวัยรุ่นวัยใส สานสายใหญ่รักสู่ฝันอันบริสุทธิ์ โครงการรณรงค์ป้องกันโรคไข้หวัด 2009 โดยการทำความสะอาดบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ด้านทางถนน ทางเดิน ทางเท้า การพัฒนาโครงสร้างขั้นพื้นฐาน ด้านการคมนาคม ถือเป็นหัวใจสำคัญของการเดินทางและการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรกรรม หรือการเดินทางของประชาชนตำบลโก่งธนู องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู จึงได้ดำเนินการ จัดทำถนนคสล.ปรับปรุงถนนโดยการลงหินคลุก ปรับปรุงถนนดินโดยการลงลูกรัง ซ่อมแซมถนนดิน ลงหินคลุก การก่อสร้างสะพานเหล็ก บริเวณหมู่ 2 หมู่ 6 และหมู่ 8 ด้านไฟฟ้าสาธารณะ ได้ประสานงานกับหน่วยงานอื่น ในการขอยืมรถกระเช้าไฟฟ้า เพื่อการซ่อมแซมไฟฟ้า บริเวณจุดเสี่ยงต่างๆ และบริเวณที่มีกระแสไฟฟ้าขัดข้อง ด้านการพัฒนาตำบล การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การขุดลอกคลองเพื่อเปิดทางน้ำ โดยการกำจัดวัชพืช บริเวณคลองใหญ่หน้า หมู่ 2 และบริเวณคลองวัดตะโก หมู่ 3 โครงการกำจัดวัชพืชเพื่อเปิดทางน้ำ หมู่ที่ 4 และหมู่ที่ 5 ด้วยแรงงานคน การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การสร้างเขื่อน ด้านน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค โครงการพัฒนาคุณภาพน้ำบริโภค มีการอบรมเชิงปฏิบัติการ เรื่องน้ำสะอาด โครงการพัฒนาคุณภาพน้ำบริโภค การตรวจสอบคุณภาพน้ำในนามองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู โดยคณะผู้บริหาร สมาชิก พนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ต้องขอขอบคุณ ในความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้อง ในการร่วมกิจกรรม ในโครงการต่างๆ ทุกกิจกรรม ทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนู ขับเคลื่อนและพัฒนา สู่ความเป็นเลิศ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลดีเด่น ระดับประเทศ ด้านวัฒนธรรม เรามีความเชื่อว่า ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งของผู้บริหาร ผู้ร่วมงาน ความร่วมมือของทุกคน จะทำให้ตำบลโก่งธนู มีความเจริญรุ่งเรือง วัฒนาถาวร ยิ่งยิ่งขึ้นไป